พี่น้องหมู่หนึ่งค่ะ ค่ะแน่นๆเลยเนี่ย มันดอกหนึ่ง นี่มันหน่อยอยู่ป่ะเอาดอก พอได้เก็บได้เล่มอยู่ดีละเห็นว่ากระได ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาได้เก็บมาเก็บเห็ดค่ะ พอเฮ็ดงานตลอดเลยช่วงนี้ อันนี้ก็เพิ่งกลับจากเยอรมันมาไปเที่ยว อุ้ยนั่นเด้ ไปก็เป็นห่วงแต่เห็ด ขึ้นน้ำ ลงรถได้ก็ดิ่งมาเลยค่ะ บ่ได้มีเวลาตัดขาเลยพี่น้อง โอ้ นึกว่าจะเสียเที่ยวซะแล้ว ได้อยู่ได้อยู่มื้อนี้ มาอยู่มาอยู่นะ คนนะ แล้วแต่คนมักเนาะอิงมักดอกน้อยๆเด้ แม่ เอาไปให้แม่ย่าแม่ย่าลองมัก ผัดใส่เนยใส่กระเทียมค่ะ มันก็เห็ดแดงบ้านเฮาเด้นั่นแต่ว่าอยู่ทางนี้เขาเจ้าบ่ค่อยกินค่ะ บ่นิยม ยิงก็บ่เคยเก็บเอาจักเทื่อดอก เห็นเพิ่นว่ารสชาติบ่ดี เทิงอย่างมันเป็นเห็ดพิษมันใกล้เคียงกับเห็ดพิษ อืม เสียดายหมู่มันแห้งเนาะ เห็นไหม เสียงอีหยังป่งปังป่งปังอยู่เขายิงสัตว์กันเหรอบ่ คือว่าทันได้ถึงฤดูล่าสัตว์ เก็บยามใดก็ตื่นเต้นยามนั้น สวยๆ นี่ ขออภัยเด้อบ่ได้ตัดขาเห็ดเลยรอบนี้ เออ อีกผู้หนึ่งพี่น้องแต่ว่าแห้งอีกละผู้นี้ น่าเสียดาย โอ้ฝนบ่ตกใส่มันเนาะ นะพี่น้องแห้งหมดนี่ เสียดายมันแห้ง เป็นหยังกินได้คือเก่า ความแซ่บบ่เคยปรานีไผ ตอนนี้สิมืดแล้วค่ะบ่ค่ะบ่กล้าเข้าไปลึก เข้าไปแต่ป่าที่เคยเคยรู้จักว่ามันออก บ่กล้าเข้าไปลึกเดี๋ยวถ้ามันมืดแล้วมันสิหลงป่า สิว่ามักม่วนเนาะ บักเห็บกะย้าน เฮาก่อนยังมาเก็บเห็ดบักเห็บกัดมาพี่น้องโอ้ย เป็นแผลเต็มโตเลย ดีนะที่ว่าฉีดยาไว้ก่อน ฉีดยาล่วงหน้าเพราะว่ามักม่วนก็ต้อง ป้องกันตัวเองคือกันค่ะ เพราะบักเห็บกัดนี่ สามารถ อ่าเขาเอิ้นหยังล่ะมันเป็นโรคเอ่อ ไข้สมองอักเสบซึ่งเกิดจาก เห็บ <coughs> โอ้คุณดอกหนึ่ง อุ้ยดอกเบ้อเร่อเลยดอกเดียวนี่นะ อี ปกติมันคือออกเป็นหมู่ นี่ดอกเดียวพี่น้องดอกเดียวก็กล้าออกโอ้ย ดอกเดียวก็ก้าวออกพะนะกำลังสิก้าวขาไปเพิ่งพี่น้องเห็นบ่ เห็นคือข้าพเจ้าบ่ ว่าอยู่เห็ดหมู่นี้มันคือบ่เคยออกดอกเดียว เห็นไหม เกือบมันเหยียบเนาะนี่ พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ย เห็นแห้งเกือบบ่ได้ โอ้ยพุ่นนะ พุ่นนะพี่น้องสองดอกทางพุ่น ออกมาซะดีๆ ถึงเธอจะหลบจะลี้ยังไง <laughs> ฉันก็ตามเจอ โอ้ยได้ตาขา ดอกไปเสยละ มาพุ่นดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ย ออกมาซะ ออกมา คนงาม นี่ก็จ้า ออกมาซะดีๆ มันนี่ขายาว เพราะมันต้องเกิดอยู่ในหญ้า มีปะเนี่ย มันอันนี้ เห็นบ่พี่น้อง ต้องตาดีๆดิเก็บเห็ดส่งนี่ เห็นไหม ขาบักใหญ่นึง โอ้มีแต่ขายาวๆ คน ก็ได้ เห็นไหม โอ้ยมีแต่ขาอวบๆ ตะอ่อนซ่อน นะพี่น้อง โอ้ยแต่ขาอวบๆเงาๆขาวๆ พี่น้องเห็นปะคุณเออ นี่ เจอแล้ว โอ้ยมีแต่ หมุนไปหมุนมาเลยสิลงบานแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง กำลังมืดค่ะต้องฝ่าออกไปละ เดี๋ยวสิลงบานกันเดี๋ยวสิลงป่า แต่ว่ายังมีเข็มทิศอยู่ บ่เป็นห่วงปันใด ทั้งมันอยู่ขากทางนี่เอง ได้ยินเสียงรถแล่นอยู่บ่หลงดอกติ พุ่นนะพุ่นนะ เออ ไปเที่ยวก็ยังบ่ม่วนซะมาเก็บเห็ดเลยพี่น้อง ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ย yes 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 ฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ เพราะปีที่แล้วก็อยู่ที่เดิม